ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรถตู้ commuter นะครับด้านหลังผมคันนี้นะครับมาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับคือ ไฟ เอ พี AC กระพริบนะครับไฟ AC กระพริบนะครับเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะ พาเข้าไปดูเลยครับกับ รถตู้ commuter คันนี้ครับ รถตู้ commuter นะครับ วันนี้ มาด้วยอาการ ไฟ AC กระพริบนะครับแบบนี้นะครับ เปิดยังไงแอร์ก็ไม่เย็นนะครับ ไฟ AC กระพริบนะครับ เปิดยังไงก็ไม่เย็นยกเว้นว่าดับเครื่องยนต์เปิดใหม่นะครับก็จะเย็นสักพักหนึ่ง เวลาขับไป ขับไปสักพัก ไฟก็จะกลับมากระพริบแบบนี้อีกนะครับ อาการส่วนใหญ่นะครับของรถตู้ commuter ที่วิ่งมา ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน เก้าสิบ กิโลนะครับวันนี้ช่างเพชรเจอด้วยอาการ คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับถ้าเราปิดแอร์นะครับตอนนี้ช่างเพชรปิดนะครับ เปิดใหม่แบบนี้จะทำงานนะครับ ไฟ AC ก็จะกระพริบไม่ไม่กระพริบแล้วนะครับแต่ถ้าเราใช้ไปอีกสักพักหนึ่ง ก็จะกลับมากระพริบอีกนะครับสาเหตุ ส่วนใหญ่นะครับที่ช่างเพชรเจอมีสองอันนะมีสองมีสองอย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งคือ หน้าคลัตช์คอมนะครับอย่างที่สองคือรีเลย์คุมคอมเพรสเซอร์นะครับแต่วันนี้ช่างเพชรเจอแล้วครับหน้าคลัตช์ค่อนข้างค่อนข้างที่จะห่างนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะ แกะให้ดูใกล้ๆนะครับถอดเบาะออกเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าห่างยังไงนะครับทำไมไฟถึงกระพริบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ช่างเพชรทำการรื้อออกมานะครับ เราจะเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์แบบ ไม่ได้ปล่อยน้ำยานะครับ ก็คือจะถอดบริเวณคอมเพรสเซอร์ออกมาแล้วก็เอียงหน้าหน้าคลัตช์คอมขึ้นนะครับ แล้วก็จะยกหน้าคลัตช์คอมออกนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับ ปกติแล้วหน้าคลัตช์คอมจะไม่ห่างขนาดนี้นะครับ ถ้าห่างแบบนี้เวลาคอมเพรสเซอร์ทำงานจะเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ จะบางครั้งจะสามารถดูดได้นะครับกรณีที่ดูดเข้าไปก็คือติด แบบนี้นะครับ ก็คือแอร์จะเย็นนะครับกรณีที่บางที ดูดไม่ได้นะครับ สักประมาณสามวินาที ระบบจะตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์นะครับทีนี้ จะทำให้ไฟ AC ตรงนี้นะครับกระพริบ แล้วก็จะหยุดการทำงานของคอมเพรสเซอร์นะครับวันนี้ช่างเพชร สันนิษฐานเบื้องต้นนะครับน่าจะเป็นที่คลัตช์คอมเพรสเซอร์นะครับ ชุดหน้าคลัตช์นะครับเดี๋ยวเราเราจะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวจะพา test ระบบดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะกลับมากระพริบหรือเปล่าครับผม หน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับ ช่างเพชรทำการประกอบเข้าไปนะครับ ระยะห่างนะครับ ระยะห่าง คือตอนแรกจะห่างมากนะครับ คือทำยังไงก็ได้ครับ ห้ามให้หน้าคลัตช์ติดกับโมเล่นะครับ ให้ชิดที่สุดนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ชิดชิดที่สุดนะครับ แล้วก็หมุนดูห้ามติดนะครับ ห่างมากไม่ได้ก็คือถ้าห่างมากอายุการใช้งานก็จะสั้นนะครับ แต่ถ้าทำชิดชิดได้มากที่สุดก็คืออายุก็จะเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับหน้าคลัตช์คอมนะครับ เพราะว่า อ่า อ่าเกียบติดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าใช้งานไปไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ก็ จะไม่ติดแล้วนะครับ ถ้าติดนิดนึงชิดชิดประมาณนั้นก็ปล่อยนะปล่อยงานได้นะครับ แต่ต้องบอกลูกค้าด้วยว่า ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์เสียงก็จะหายนะครับ เพราะว่าบางทีลูกค้าไม่เข้าใจก็จะกลัวว่าจะมีปัญหาตามหลังนะครับ อันนี้ช่างเพชรแนะนำให้ ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้มีช่องไฟน้อยที่สุดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูนะครับ หลังจาก ช่างเพชรประกอบเสร็จนะครับ ช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนนั้นนะครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรทำการประกอบเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เปิดปิดนะครับ ไฟ AC ไม่กระพริบแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟ AC หายกระพริบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวช่างเพชรจะให้ดูนะครับ ตอนนี้มีสังเกตเห็นคราบน้ำมันตรงสายกลางนะครับ อ่าตรงนี้มีโอกาสที่จะรั่วซึมนะครับ ก็บอกลูกค้าแล้วนะครับว่าถ้าน้ำยาขาดอีกก็คือต้องเปลี่ยนสายกลางออกนะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ตัดต่อปกตินะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับ ตอนนี้คือความทำงานนะครับ อาจะเสียงค่อนข้างเบานะครับ ถ้าเทียบกับตอนแรกที่เข้ามานะครับ เพราะว่าตอนแรกหน้าคลัตช์ จะเป็นสภาพนี้นะครับ ก็ค่อนข้างห่างแล้วก็ เวลาทำงานจะเสียงดังค่อนข้างมากนะครับ ดูจากสภาพนะครับ มีการเลื่อนนะครับ นะครับหน้าคลัตช์ลื่นมากนะครับ บางกรณีจะเสียงเสียงดังแซดประมาณนั้นนะครับ ก็คอมก็จะหาย หายหมายถึงหยุดทำงานนะครับ ก็ไฟ AC ก็จะกระพริบนะครับ ช่างเพชรทำการเปลี่ยนชุดหน้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไฟ AC ไม่กระพริบแล้วนะครับ ก็ถือว่างานสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีนะครับ เหลืออีกแค่อย่างเดียวนะครับก็คืออสายกลางนะครับ สายกลางเส้นนั้น ช่างเพชรบอกลูกค้าว่าถ้าน้ำยาขาดกลับมาก็ต้องทำการเปลี่ยนสายนะครับ แต่ให้ลูกค้าใช้ไปก่อนครับผม เดี๋ยวเราจะเทสความเย็นนะครับ หลังจากประกอบเสร็จครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารนะครับ ทดสอบนะครับว่าจะกระพริบหรือเปล่านะครับ เปิดแอร์เย็นสุดนะครับ ตอนนี้คอมตัดต่อปกตินะครับ ก็ตอนมาลูกค้าแจ้งมาว่าอยู่ดีๆไฟ AC กระพริบแอร์ก็ไม่เย็นนะครับ แล้วก็ แล้วก็ปิดเปิดใหม่ค่อยเย็นนะครับ แล้วก็ขับไปสักพักหนึ่งมันก็กระพริบใหม่แอร์ก็ไม่เย็นอีกนะครับ ช่างเพชรสรุปอาการให้นะครับวันนี้มาด้วยอาการไฟ AC กระพริบนะครับ ก็สาเหตุหลักๆก็เป็นที่ หน้าฮาร์ดคอมนะครับ ช่างเพชรทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากช่างเพชรหลังจากช่างเพชรทำการเปลี่ยนชุดหน้าคอมนะครับ ทดสอบตอนนี้ผ่านไปสักระยะนะครับ ประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ ไฟ AC ยังไม่กระพริบนะครับผม ซึ่งมาตอนแรกช่างเพชรก็เห็นอาการกระพริบแทบๆต่อหน้าเลยครับ ตอนนั้นก็คือคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับผม อ่าหลังจากเราตรวจเช็คก็คือเปลี่ยนชุดหน้าคอมใหม่นะครับผม อ่ารถวิ่งมาที่ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด sub ไปด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ อ่าสุดท้ายท้ายสุดช่างเพชรก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ แล้วก็ เอฟ ซี เก่าด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมย้ำอีกทีนึงนะครับ อย่าลืมกด sub กดติดตามให้ด้วยครับ ช่างเพชรก็จะอ่าอัปเกรดอาการต่างๆ อัปเกรดอาการใหม่ๆนะครับ ที่มี อ่าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ว่ารถรุ่นนี้แต่ละยี่ห้ออาการแตกต่างกันยังไงนะครับ ผมสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ช่างเพชรกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะครับผมสวัสดีครับผม